สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับผมแชมป์นะครับ ที่ปรึกษาการขายจาก Millennium Auto Used Car สาขาพัฒนาการศรีนครินทร์นะครับ วันนี้แชมป์ก็จะทำนำรถใหม่ที่เพิ่งขึ้นโชว์รูมมานะครับ ผมสดๆร้อนๆ คันนี้จะเป็นรถ สองสองศูนย์ ไอ M Sport นะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ เรียกว่าเป็นรถใหม่ เหมือนใหม่เลยทีเดียว ภายนอกและภายในนะครับ จะสวยขนาดไหน ลองติดตามกันไปดูได้เลยครับ มาดูกันที่ตัวไฟหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เรียกว่าดีไซน์ได้ออกมาค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียว ไล่กันมาดูในส่วนของตัว grille ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น grille M Sport แบบใหม่ ตัวสเกิร์ตด้านหน้าก็จะเป็นเอ่อเป็น body ของตัว M Sport นะครับ ในส่วนนะครับ เราก็จะได้แม็ก ห้าก้านคู่ M Sport นะครับ แม็กขอบ สิบแปด สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัวยางค่อนข้างใหม่จริงๆ เรียกว่าตัวยางเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ เรียกว่าลูกค้าที่ได้คันนี้ไปเนี่ย จะคุ้มมากนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยางใช้ได้ยาวๆเป็นยางรันแฟตด้วย
มาดูในส่วนของตัวภายในของเจ้าคันนี้เลยนะครับ คันนี้ก็มาด้วยเบาะสีแดงเดินได้สีเทานะครับ จากสังเกตได้ว่าจุดเด่นของคันนี้นะครับ จะเป็นเจ้าตัว trim ที่อยู่ในรถนะครับ คันนี้แตกต่างจากคันอื่นก็คือตัว Ambient Ambient Light นะครับ จะแทรกอยู่ในแผง trim ตรงนี้นะครับ ก็คือเพิ่มความสวยงามและเป็นจุดเด่นของคันนี้เลยนะครับเบาะอันนี้ค่อนข้างตึง มีเม็ด dot ตรงนี้นะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ นั่งแล้วจะสบายขึ้น มาดูในส่วนของตัวเกียร์ ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้า แปด speed นะครับ มีโหมดปรับแต่งให้เลือกการขับขี่ได้มากมายนะครับ โหมด Sport Comfort Eco Pro นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Auto Hold ใส่เข้ามาแล้วด้วยนะครับ ในรุ่นนี้ มาดูในส่วนไล่มาเลยในส่วนของตัวจอนะครับ ก็จะเป็นจอ touch screen แล้วนะครับ มี Navigation เรียบร้อย ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย สาม ก้าน M Sport เป็นพวงมาลัย Multi Function สามารถเปิดปรับเสียงวิทยุได้หรือว่ารับสายโทรศัพท์พูดคุยได้เลยนะครับ ไม่ต้องละสายตาไปดูที่จุดอื่นนะครับ มี Cruise Control นะครับ มี Speed Limit ส่วนที่สำคัญอีกอย่างนะครับ เราจะมาให้ดูในส่วนของตัว Mileage เลยนะครับ รถคันนี้เนี่ยเลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด เท่านั้นนะครับผม เรียกว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว และที่สำคัญอีกอย่างนะครับ ลองแพนกล้องขึ้นไปที่ด้านบน คันนี้จุดเด่นอีกอันก็คือมีซันรูฟนะครับเอ เรียกว่าเป็นรถ เริ่มต้นที่ใส่ออปชั่นมาค่อนข้างเต็ม อืม นี่นะครับ ก็คือจะเพิ่มความโปร่งนะครับ ให้ตัวรถมากขึ้น ขับในยามกลางคืนหรือกลางวันนะครับ เราสามารถเปิดได้ หรือจะปิดตัวรถนะครับ แล้วเปิดให้เห็นเฉพาะเป็นตัวกระจกตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค ไปดูในส่วนของตัวอื่นกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านในนะครับ เราจะเปิดประตูเข้าไป เราก็ใช้มือสอดเข้าไปได้เลยนะครับ จะเป็นระบบ Comfort Access ไม่ต้องกดรีโมทให้เมื่อยมือนะครับ ส่วนภายใน ตัวเบาะจะเป็นเบาะสีแดงเดินด้ายสีเทานะครับ พวงมาลัย M Sport นะครับ สามก้าน M พวงมาลัย Multifunction ไล่มาในส่วนของแผงกริลตรงนี้นะครับ เฮ้ย เอาใหม่เลยเคียพูดผิด ในส่วนของตัว ด้านท้ายนะครับผม ไฟก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ เรียกว่าจัด เรียงได้อย่างสวยงามนะ เป็นแนวเนี่ยเป็นชื่อรุ่นของเขา สองสอง อี นะครับ M Sport ในส่วนของตัว ฝาท้ายไฟฟ้า ก็จะโชว์การเตะเปิดนิดนึงนี่รุ่นนี้ก็สามารถเตะเปิดได้นะครับ เรียกว่าสะดวกสบายเหมาะแก่การใช้งาน พื้นที่เก็บสัมภาระห้องโดยสารค่อนข้างเยอะนะครับ ตัดไปเลย มาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูในส่วนของตัวราคากันเลยดีกว่า อันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาคันนี้ค่อนข้างสบายๆ สังเกตจากท่วงทีการนั่งของผมก็พอจะรู้แล้วนะครับ ว่าสบายขนาดไหน เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มี BSI เหลือให้ใช้ยาวๆนะครับ อีก ห้า ปี จะไปจบที่ปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้ราคาตั้งทีแรกนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาท ตอนนี้ทางผู้ใหญ่ของเรานะครับ ใจดี ปรับราคาลงมาเป็น หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจจะออกรถ สองสองศูนย์ ไอ อยู่ตอนนี้นะครับ ลองติดต่อเราเข้ามาก่อนนะครับ นัดหมายชมรถคันจริงได้นะครับ ที่สาขา Millennium Auto พัฒนาการศรีนครินทร์นะครับผม อ่าหากลูกค้าท่านใดต้องการติดต่อสามารถ inbox เข้ามาหาเราด้านล่าง หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปต่อไปนั้นแชมป์จะพาไปดูคันไหนเป็นรถอะไรสวยขนาดไหน และใหม่แบบนี้เลยหรือเปล่า ยังไงฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ฝากติดตามแชมป์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ